สวัสดีครับผมพี่น้อง สวัสดีปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ วันนี้ลุงอ้วนมาเยี่ยมยามอ้ายใหญ่ทางกองขันมื้อนี้ กองขันนี่โพสีลุงหึกองขันนี่เนาะลุงอยู่กองขันนี่เนาะ
สี
ทั้งโพสีทั้งกองขันอะไรอยู่นำกันดู <laughs>
บ้านแฝด
พอยังหัด
เป็นบ้านแฝดเนาะ
เออ พอยังหัดบ้านโพสีหมู่12พี่น้องตำบลนาหนังโพนพิสัยหนองคาย เอาสวัสดีลุงไงสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่หัวหน้าอ้ายไส้
ครับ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 
คนหลูบรออดีตผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งเป็นอบตยังไงเขาเอาหมวกยังใส่ให้แน่บุ <laughs> คือว่ากลางเต็นท์กลางหยังนี่เป็นผู้รักษานั่นให้พี่น้องบ่อำนวยความสะดวกให้พี่น้องนำบ่
เออ
โอ้ยเป็นหยังมันเศร้าใส่หมวกลายใบตัวนี้ มันง่วรู้ด้วยพี่น้องลูกอ้วน
บ่รอ
ผ่านมากเลยแวะมาถามข่าวเรา ขายยังตัวไปง่วสนุก
เออ
โอ้ขายบักเถือกไงออกแล้วตีคู่นั่นน่ะ
อืม
ขายทั้งสองเลยมาลุง
อืม
ห้องเศร้าหาได้เท่าไดก่อน
22,000
โอ้ตัวละ 22,000 22,000เก่าละ
40,000
แต่ว่าคันพ่อค้าซื้อบ่ได้ปานนี้เนาะ
บ่เหลือ
ใครอยู่ได้22,000อยู่ลุงเอ้ย
เขาเจ้าไปขายให้บุญ
คือว่าขายเราสิไปหาไปป่าไม่ ได้ไปล่ะ
บ่
<laughs> โอ้ยขายงัว มันขายงัวสองตัวสิไปหาแม่ป้าไม่ว่าซั่นพี่น้อง
เบิดแล้วบ่ได้ครับ
แม่ป้าเก่าลุงอ้วนน่ะเสียแล้ว เพิ่นก็เลย ว่าขายงัวสองตัวสิไปหาแม่ป้าไม่ว่าซั่น ขายแล้วบ่แปลวซ้ำ
บ่แล้ว
ห้วยสร้างว่าเถอะบัดนี้
เลี้ยงหลาน
เลี้ยงหลาน
อืม
โอ้ขายได้มาเลี้ยงหลาน
เออ
สิขายไม่อีกบ่นี่
ขายก็มีคนซื้อ
โอ้
เลี้ยงไว้ขายคักๆเนาะ
เลี้ยงไว้ขายคัก เราซื้อง่ายขายคล่องเราพญาหัด พญาจัด ทั้งหัดทั้งจัดอะซื้อเรา <laughs> ใช้แม่ได้ไปแต่ขายออกลุง
โอ้ยก็อยู่กับเขาเจ้ามักพุ่นล่ะเนาะ
โอ้ให้เขาเจ้ามาสี่ตัวเลยเตี้ย อันนี้เป็นงัวไทยพื้นเมืองเด้อพี่น้อง พอลุงหัดเราเลี้ยงแต่งัวไทยพื้นเมืองเฮาเราบ่เลี้ยงงัวใหญ่ดอก แต่ว่างัวเราอ้วนๆว่ะ เรามีสูตรอยู่เราจะถามเราสูตรอยู่ ว่าเลี้ยงงัวงัวเราบ่จ่อยพี่นะ งูหนึ่งมันไหลมาพี่ จักตัวลุงนี่งัว
20กว่า
โอ้ งัว20กว่าตัวพี่น้องเราขายทุกปี ถึงว่างัวถือแล้วก็ขายคือเก่า เลี้ยงมาขายคักแล้วว่า เราคนง่ายๆดอก
ขายตาม
ถือขายตามถือตามสมัยตาม
ตลาดเขาไปจังได
ว่าละภาวะเศรษฐกิจประสันแล้วว่า แต่งัวถือที่มาขายแพงก็มีคนซื้อได้แล้วว่า <laughs> ค่าเลี้ยงมัน แต่ว่าทีเราหลายพยหัดว่าบ่ได้ดอกคนทีหลายพื้นที่หลาย ทีทางเรามันหลาย เราปล่อยไปไว้ใส่แล้วก็แล้วไปขังลวดเลยบ่ลุงนี่ยังไง
พุ่นแล้วลงน้ำมวงพุ่นแล้วบ่ขังหัวมันตัวมีแต่หมูแล้วขังให้
เอ้า
หมูอ้อมไม่เพิ่นแล้วเนาะ
โอ้เขาเจ้าล้อมไว้เบิดแล้วหน้าไผหน้ามัน
เออ
งัวเฮาไปปะทะลวดก็ขึ้นมา
ไปทักรวดเขาเจ้าก็ขึ้นมา
เลี้ยงงัวจังได้บ่เฮ็ดสำบายแต่พยหัดนี่เหรอ
บายมันก็ขึ้นมากินน้ำ
งัวเรา20กว่าตัวพี่น้องคันผู้ใดอยากไป เลี้ยงก็มาเอาเด้อเราว่ามา4ตัวโลดว่าซั่น มีแต่งัวไทยพื้นเมืองพี่น้องโอ้งามงาม งัวเราบ่จ่อยเด้ ปวด งัว20กว่าตัวเนาะ ตื่นยามเช้ามาเราก็ปล่อยมากินเฟียงอยู่นี่แหละนี่พวกน่ะกินเฟียงดีคักเนาะเพิ่นนี่เนาะ พวกนู้นขนาดเฮียน้ำพื้นนี่มันยังเลี้ยมกินให้เบิดเลยพุ่น โอ้ท่าเว้ย งัวเราก็ หุ่นดีสีสวยอยู่ขนาดงัวไทยพื้นเมือง โอ้ยเบิ่งเพิ่นม่วนเฟียง ลุงเพิ่น ตัว อ้วนดีใช่ไหมนี่เขาเอิ้นงัวสมบูรณ์งัวน้อยแต่ว่าสมบูรณ์
ทานเกลือโยนใส่ห่านเฟืองยามเฮาสิสีของห่านนั่น
โอ้ สูตรได้ก็ลุงนี่เลี้ยงงัวนี่จังอ้วนนี้ปะนี่
ทานเกลือโยนเข้าห่านเฟืองยามเฮาสิสีขึ้นห่านมันก็ซุ่มอยู่หั่นบัดนี้เห็นว่าเห็นบ่มันหมุนกินมันบ่แม่นหมุนกินเฟืองเด้
เอาลุงเอาเกลือโยนเขาได้หั่นบ่
เออ
เกลือดานน่ะ
กะเดือนโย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 น
เกลือดานซุปก็ต้มเป็นดานนั่น
เออเป็นด่านที่เขาให้ถุงขาย
โอ้ บ่เป็นเกลือหมักเม็กเกลือก้อนบ่
บ่ไอ้เกลือด่านเขา
โอ้มึงเป็นก้อนนั่นติ
เออก็โยนเขาโยนเขามันก็ เฟืองนี่ก็สิซุ่มมันเข้มมันก็กินตัว
มันสิซุ่ม โอ้อีกสูตรนึงนะพี่น้อง
จนก็กิน
พอยังหัดคนเชี่ยวชาญเราเลี้ยงงัวมาเนี่ยโอ้ย
มันกินแล้วมันก็ออกห้อนท้องก็เลี้ยงน้ำตัวบัดนะ
กินน้ำไหลอ้วนนี่งวดดิ
กินน้ำก็คือเฮาแล้วกินน้ำดูก็อ้วน
เกลือดานเด้ออีกอย่างหนึ่งพี่น้อง พ่อใหญ่หัดเราว่า
โยนใส่ห่านเฟืองนี่แหล้ว
เรา ได้เกลือดานมาแล้วก็ทุบโยนเขาเป็นก้อนเป็นก้อน
ก็ไปซึมของมันเองดอกเบิ่งหน้าฝนมันนำเอาเด้เกี้ยง
มันจะซึมลงมาวันนี้มันก็มากินสิล่ะตี
หน้าฝนมันหวยมันเกี้ยง
บางง่วนเราแต่ท้ายพยาธิยังมันบ่ลุงได้ฉีดยาเสียงบ่
บ่
อู้ง่วงก็บ่พอยาพอยัง
บ่ เดี๋ยว
โอ้ซอใส่เดียวไปลุง
กินเกลือมันเข้มเด้มันเข้มมันก็กินน้ำเด้องัว
อีกอย่างหนึ่งอีกอย่างก่อนมันดีมันยังก่อน
มันสับปะหลังเฮานี่
ว่าเป็นกากมันล่างซุปเขาเอามาขายบ่
บ่กากมันก็เขาก็ไปซื้อผู้ไปซื้อ
แต่
บ่ซื้อบ่มีเงิน
โอ้
เอาหัวมันแล้วมาสับตากแดดแล้วก็ใส่ถุงไว้
มันสับปะหลังเฮาเนี่ย
เออให้กินมื้อละครึ่งถุงเท่านั้นละ
เดี๋ยวนี้แห่งราคาถือซ้ำบาทนี่เขาบ่ต้องไปขายเอามาสับให้งัวติ
เออ บ่แล้วสับงัวกินเนี่ย
เอาให้สดเลยบ่ลุงคือใส่หมักถุงไว้
โอ้ยตากแดดแล้วก็ใส่ถุงไว้
โอ้เป็นมันแห้ง
มันเขาเอา เป็นมันแห้งให้กินวิทย์เดือนหาพุ่นฝนลงค่อยเศร้า
ว่าแต่มันแห้งไว้ติคันบ่แห้งมันมูบ่
หมู่เนี่ยตากแดดก็ใส่ถุงไว้ใส่ถุงไว้
ให้มันแห้ง ปานเฮามาเทให้มันกินนี่
ประเทศเครื่องถง
งัวหลายๆตัว 20ตัวจังซี่นี่ให้กินจังไดนี่
มือละเครื่องถงถ้ามือเช้ามันสิญาติกันกินเองดอก
เฮาใส่ห้างไว้ทีละเครื่องถุงติ
มือละเครื่องถง
เครื่องถึงเครื่องถุงเครื่องสอบเฮาเนี่ย โอ้
แต่นี้มันกินเบิดถงมันเบิดถงแล้วมันกินเบิดถงก็เบิดแล้ว
<laughs> มันบักแค่ยังติ โอ
ให้ดีเปลี่ยน้หาฝนลงเศร้าแล้ว
ขายออกแล้วพี่น้องไอ้ลุงอ้วนมาเบิ่งให้เราหักวันแล้วว่าห้องตัวละเศร้าหามันงัวพอคุ้มฝูงเพิ่น สิไปแต่งแม่ป้าซั่นว่าโอ้ย <laughs> วัดขายแล้วบ่ไปแต่ง <laughs> เอามาเลี้ยงหลานมาซั่นว่า
ส่งเทอมให้ลูกหลานเนี่ย ไปกรุงเทพมาหาขอเงินเศร้าหน้าเว้ย
เพื่อน คนไปเฮ็ดงานกรุงเทพกลับมาขอเงินผู้เฒ่าเลี้ยงงัว ธรรมดาละลุงเอ้ยกันว่าเลี้ยงหลานก็เลี้ยงเขาไปตลอดรอดฟังโดด เขาไปหากับบ่โศกบ่หมาได้มันหายากได้เงินยุงเทพก็ได้ <laughs> บ้านเซาเขาซื้อเนาะ มาพี่กับพ่อใหญ่อยู่บ้านปู่อยู่บ้านก็ พอได้จับได้ใบก็ให้ลูกให้หลานตัวค่ารถค่าลากลับ <laughs>
ครับแล้วน้ำมันรถก็อยู่นี่
เขาขึ้นมาเจ้าคนล่ะขึ้นมาหามาเยี่ยมยาม
เฮ้ยก็ลงไปวังยาง
เอากลับแล้ว โอ้ ปล่อยผู้เฒ่าเลี้ยงงัวผู้บ้านผู้เดียวอีกบัดนี้เอา
ว่าค่าเทอมสิขึ้นมาบ่ไหวดอกว่าท่าน
เขากำลังเรียนอยู่พร้อม
หลานว่าให้อยากมาอยู่พี่ โอ้ยพวกปึกมีของโตกินของโตเว้าจังไดก็บ่ฟัง
ครับ อันนั้นซ้ำอัน รุ่นมูนี่จักบาทจักลุงนี่นี่ลุงห้องไปผ่านๆมึงดูนี่กำลังยางอยู่นี่ยางออกมาข้อแดงๆเนี่ย กระลิงนี่
โอ้ซ้ำนี่นะ
ครับ
โว้ย
ราคางัวอันนี้เฮา
ราคางัวเดี๋ยวนี้ก็อยู่ 6,000 8,000 เท่านั้น
ทำนี่นะ6-7 พันน่ะ โอ
มัน้บ่ได้แพงเด้องัว
มันซื้อง่ายขายของอีหลีได้พี่น้องเอ้ยเบิ่งราคางัวรถ นี่ตัวมันกินเพียงนี่พญาหัดว่า ราคาก็สิว่าง6-7 พันนี่ล่ะเราว่าเนี่ย โอ้ย พี่น้องผู้ใดอยากได้งัวไปเลี้ยงมาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย แล้วว่าเลี้ยงมาขายคักแล้วว่าซั่น ว่าสี่ตัวไปรวดสำหรับผู้อยากเลี้ยง งัวเราก็เป็นตะเลี้ยงให้ งัวไทยพื้นเมือง ซื้อง่ายขายคล่อง ประเภทพญาหัดเนี่ยแล้วบ่มักเลี้ยงงัวใหญ่แล้วว่า แล้วสิเลี้ยงแต่งัว กระโดนหน่อยเฮานี่เนี่ยโอ้หลายมากบัดนี้20กว่าตัวแล้ว ก็แพร่ไว้คัก ปีนี้เด็กตัวลุงงัวหน่อยลุง
มัน2-3 ตัวแล้วอะ
ออก3-4แล้วเพื่อนหมู่หนึ่ง
ขายนี่มันเป็น10 พุ่นบัด
เราขายน้ำหมดเลย ก็สิได้สองสามตัวเนี่ย เราขายแม่มันออกน้ำ ขายซุ่มทอง ขายบ้านเป็น10แล้วว่ะ เลี้ยงบ่ไหว โอ้แพ้เร็วงัวนี่แล้วลุงเนาะ
ปีลูกเนาะ มี10แม่เจ้าก็ได้10ตัวคันราคามันดีเจ้าก็ขายได้เงินแสนแล้ว
ครับ
แสนปลายพู้นแหล้วแต่ละปีเนาะมันสมัยแพงๆ3 ตัวแสน3ตัวแสนเนาะ
ครับ เราว่ามันถือบ่แพงก็เลี้ยงไว้นี่แหละพี่น้องเอ้ยเราว่ามันได้เงินไว้อยู่ดิงัวก็โดนน้อยก็ได้ กันได้10แม่ก็10ตัวแต่ละปีแล้วว่ะเนี่ย เราขายน้ำตัวเราผู้บ่าวโสดเนาะ ทำไมผู้สาวทางไหนก็บ่จักเนาะเรา <laughs> สิทธิ์ของเราแล้วเราคนหลูบรอแล้ว <laughs> โอ้ยหัด เราว่าพ่อเลี้ยงไว้อยู่อย่าถิ่มอย่าปลาเด้อเราว่าเลี้ยงงัวไทยพื้นเมืองงัวหน่อยเฮานี่
มีของตัวใส่ของตัว
ครับ
ได้เมียไทยก็เอาเมียไทยอย่าไปเอาเมียฝรั่งมันผู้ใหญ่
<laughs>
มีของตัวใส่ของตัวนั่นล่ะ
เราว่าก็พ่อได้จับได้หาอยู่เด้ล่ะ ซ้ำสิใส่เงินหมื่นนี่ห่วย คันว่ามันถือกับสองแม่เนี่ยหมื่นสองหมื่นมันบ่ล่ะลุง ว่ามันถือก็ได้แล้วหลายสู่เลยพะยังหัดหลายสู่หลายทน แล้วก็นั่งเบิ่งจังซี่ล่ะตื่นมาแล้วเบิ่งงัวเรา เลี้ยงกันเมื่อจักปีลุงเลี้ยงงัวนี่เหรอเพื่อได้เลี้ยงบ่
โอ้ยตั้งแต่มาเป็นเขยเขาเจ้าพุ่นแล้ว
โอ้มาเป็นเขยเพิ่น เขยพ่อใหญ่
มาเป็นเขยพุ่นแล้วเลี้ยงเขาเจ้าเลี้ยง
มาเป็นเขยเลี้ยงงัวมาเรื่อยเลย
เขาเจ้าเอา
จนลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองแล้ว
พศพุ่นนะ
ป๊าด
33
อันหมู่เพิ่นก็ยังมาเลี้ยงอยากได้ไว้นี่ ใจบ่สู้ถอยฟ้าวหนีเลย
โอ้ บ่ได้
นั่นได้ติ
นั่นได้ มันบ่ร่ำบ่รวยดิมันพอได้ใส่ไป
โอ้
ปีมันฟุกกับฟุกกันของแพงกับฟุก
ครับ
มันแสนสองแสนก็ได้
ครับเป็นไม่แท้ถือปีงัวแพงเนาะลุงเนาะ ถึงงัวราคาขึ้นเนาะ
ขี่เฮาก็ได้ขายคันเฮาสิขายคันบ่แพงไว้ใส่หน้า มันเป็นส่วนประกอบกันเด้
หากใส่ขายขี่ขายหยังน้ำ
ขี่มันก็
ใส่ไห้ใส่หน้าน้ำ
ขี่ก็ลงให้นะ
ครับ
มันสิประสานกันเด้
ครับ
การเกษตรนี่ มันสิไปเฮ็ดโดดเดี่ยวไปเพิ่งแต่
ลุงบ่ได้มีให้มันให้หยังคือเพิ่นบ่เฮ็ดหลายอย่างบ่ได้บ่
ปุ๋ยหลายก็ บ่
ได้เฮ็ดเลยบ่ให้อ้อยก็บ่มีให้มันก็บ่มี
บ่เฮ็ดแต่นา
ตั้งหน้าตั้งตาเลี้ยงตั้งงัวกับเฮ็ดได้เลยติ
เฮ็ดนาให้คันบ่เฮ็ดก็บ่มีเฟืองให้มันกิน
เทิงเฮ็ดหน้าได้พี่น้องตัวผู้เดียว หาลูกน้องซอยแน่ เทิงเลี้ยงงัวเบิ่งดูพะยหัดโล แล้วว่าถิ่มปล่อยบ่ได้ปลาบ่ได้คือเลี้ยงงัวนี่ล่ะแล้วว่างัวไทยกระโดนเฮานี่ล่ะไทยพื้นเมืองเฮานี่ แต่ว่าลูกหลานเราที่บ่มาเฮ็ดนำเขาเป็นคนกรุงเนาะ นั่นที่ปีหนเทศกาลแล้วเขาจึงมาเยี่ยมมายามแล้วก็มาขอเงินค่ารถกลับบ้าน
ยาม ยามบ่ยามซื้อเอาเงินไปพร้อม
ขอเงินค่ารถกลับบ้านพร้อมเตี้ย
เอามาเอามาเอามาลูกชายหล่ะ
โอ้ลูกไส้หลาพร้อม
บอกเอาเมียเฒ่าพร้อมพ่อพุ่นละว่าซั่น
แม่วันนี้โอ้สาวพร้อมพ่อ
แต่พร้อมกันเนาะพ่อว่าซั่น
เออ
เป็นเงินผู้สาวหัว
พาผู้สาวมา
ผู้คำ
<laughs> พาลูกไผ่มาเยี่ยมพ่อ
บังคับเอาเด้อสูว่า
เอาเบิ่งงัว
เราเด้อเราว่าซั่นเอามา น่าก็กินเต็มตารางเถียงนี่
ครับ
ลังอีมาก็ล้างถ้วยลังอีบ่มาก็บ่ล้างถ้วย
เด็กสมัยสุมือเป็นเช่นละลุงเอ้ยสมัยใหม่ ที่เขามาจมปักเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ไฮ่อยู่นาเลยมาหายากอยู่ได้สุมือนี่
โอ้
เอาคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ละพี่น้องผู้ใดอยากได้งัว ไทยพื้นเมืองไทยกระโดน ไปเลี้ยงมาเบิ่งเอาเด้อน้ำพญาหัด พี่ละหมู่12ตำบลนาหนังโพนพิสัยหนองคาย บ้านโพสี แล้วว่ามาสี่ตัวรถเลี้ยงไว้ถ้าขายคักละงัวเนี่ยท่าน สี่ตัวขายเนี่ยบ่ผมจักสี่ดอกขึ้นอยู่กับผู้มักแล้วว่า ปวดงัวเราก็มีแต่ตัวเหลี่ยมๆขนาดงัวแนมแรงก็ได้ กินเฟี้ยงว่าซั่นโอ้ย มาปวดมาเหลือแต่ ม่วนเนาะพุ่นน่ะ โอ้มันสิแซ่บเกลือคือลุงวานแล้วนี่เนาะลุงเนาะ เกลือซุ่มลุง โยนขึ้นไว้ทั้งหัน
เทียบเกลือ
เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเพื่อเป็นกำลังแรงใจลุงอ้วนบ้านนาเลยเด้อ ขอบคุณครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมก็ได้โชคดีปีใหม่ มีโชคมีไส้เบิดสู่ทุกคนพูดหาเงินหาค่ำบ่ว่าสิในประเทศต่างประเทศก็ได้ ให้สุขๆมันๆลำเรื่อยๆเบิดทุกผู้ทุกคนครับผมสวัสดีครับเอาสวัสดีลุงไง
คร
ไปัเฮา
บครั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 บ
ไปนั่งเล่นคุยกันจังหน่อยกันนะตามภาษาอ้ายน้องกันนะบันพี่น้องเอ้ย โดนพ่อกันทีหนึ่งปีละเทียเนาะ